แม่นมาก เบอร์โทรศัพท์มือถือตัวสุดท้าย ลงท้ายด้วยเลขอะไร บอกนิสัย บอกชะตาชีวิตได้ เช็คเบอร์โทรศัพท์กันด่วน ทายนิสัยจาก เลขตัวสุดท้าย รับรองแม่นมากๆ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย ดีหรือร้าย ให้รีบดู สามารถทำนายชีวิต หรือนิสัยของเราได้ ตรงหรือไม่ มาดูกันค่ะ ตัวเลขตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือ ทำนายบอกได้ว่า มีดังต่อไปนี้ค่ะ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลขศูนย์ ศูนย์หมายถึงความไม่มี ศูนย์เปล่า สูญเสีย สูญสิ้น ผิดหวัง ทั้งการงาน เงิน ความรัก และสุขภาพ ชีวิตจึงไม่ค่อยมีความสุข งานการไม่ก้าวหน้า พบเจอแต่ปัญหา การเงินใช้จ่ายมาก เงินหามาเท่าไรก็ไม่เหลือเก็บ ความรักก็มักไม่สมหวัง ด้านสุขภาพก็ป่วยไข้จากโรคที่หายช้า ชีวิตมักพบเจออุปสรรคมากกว่าคนอื่น แต่ก็เป็นคนค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ยิ่งถ้าเป็นคนที่รักหรือรู้จักสนิทสนมด้วย จะยิ่งใส่ใจ ยอมทำตาม และยอมทำทุกอย่างให้ เลขศูนย์เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบการเปิดเผย มีความลับ สงบเงียบ ไม่ชอบวุ่นวาย สนใจเรื่องจิตวิญญาณ หรือเทคโนโลยี อาจมีหัวคิดก้าวหน้า คิดการไกล ทำอะไรเร็วเกิน จนคนอื่นตามไม่ทันค่ะ ต่อไปคือ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลขหนึ่ง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี เที่ยงตรง หนักแน่น มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ใจกล้า มีความเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์ดี สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดี ทำอะไรต้องมีเหตุผลรองรับเสมอ ปากเป็นเอก เจรจาเด่น มีเสน่ห์ในการพูด แม้พูดจาโผงผาง แต่ก็จริงใจ ไม่มีพิษภัยอะไร เลขนี้เสริมความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ เพิ่มความมั่นใจ ถ้าเป็นผู้ชายจะช่วย ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นหญิงที่ทำงานเก่ง และแกร่ง กล้าคิด กล้านำ กล้าตัดสินใจ แต่มีข้อเสีย บางทีก็เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป จนไม่รับฟังความเห็นของผู้อื่น ดื้อรั้น เผด็จการ ใจร้อน ไม่ง้อใคร ต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้ายหมายเลขสอง เป็นคนมีเสน่ห์อ่อนหวานน่ารักมีจิตใจเมตตาเข้าอกเข้าใจในสิ่งต่างๆเป็นคนใจดีขี้สงสารคนคำพูดมีเสน่ห์มีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเห็นใครลำบากเดือดร้อนต้องเข้าไปช่วยเหลือตลอดชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างน้อยก็ให้กำลังใจและให้คำปรึกษา เป็นคนมีเสน่ห์โดยเฉพาะคำพูดชอบมองโลกในแง่บวกเสมอ มีความคิดสร้างสรรค์ดีมีจินตนาการที่ดี แต่ข้อเสียเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายขี้น้อยใจขี้กังวลตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดอ่อนไหวกับอะไรง่ายๆบุคลิกภายนอกดูเข้มแข็งแต่ภายในอ่อนไหว ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นผู้ชายใจดีจิตใจอ่อนโยน ต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้าย หมายเลขสาม ขยันอดทนเปี่ยมด้วยพลังกระตือรือร้นอดทนต่ออุปสรรคคล่องแคล่วว่องไวมุมานะในเรื่องต่างๆสายลุยรักกันผจญภัยชอบท่องเที่ยวตัดสินใจเร็วเป็นคนกล้าได้กล้าเสียมีความกระตือรือร้นสูงทำอะไรต้องทำให้เสร็จไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ว่าเรื่องงานเงินหรือแม้แต่ความรักนิสัยออกแนวซาซาไม่กลัวใคร เสียงดังพูดตรงไปตรงมา ข้อเสียจะเป็นคนมีอารมณ์รุนแรง บ้าพลังจนอาจทำให้ขาดสติชอบกิจกรรมท้าทายกิจกรรมตื่นเต้นเร้าใจเช่นกีฬาแรงๆออกกำลังกายใช้อาวุธถ้าเป็นชายบ้าพลังถ้าเป็นหญิงมีความแข็งแกร่งในจิตใจแบบลุยๆไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้ายหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ฉลาดหัวไวปากไวเป็นคนช่างเจรจาค้าขายเก่งพูดแล้วดึงงานดึงเงินมาให้ฉลาดทำมาหากินหัวไวมนุษยสัมพันธ์ดีพูดจามีเสน่ห์เล็กเหมาะกับผู้ติดต่อเจรจาธุรกิจรักอิสระเป็นคนบุคลิกคล่องแคล่วเจรจาลื่นไหลมีไหวพริบ สนุกสนานมีเพื่อนฝูงเยอะเป็นคนรักเพื่อนมีเพื่อนมากชอบประนีประนอมสื่อสารดีไม่ว่าการพูดการเขียนการค้าขาย ข้อเสียระวังก่อศัตรูเพราะปากเป็นเหตุแนะนำว่าก่อนพูดควรคิดก่อนพูด ต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้าย หมายเลขห้าเป็นคนนักคิดชั้นยอดมีสติในการดำเนินชีวิตใจดียุติธรรมฉลาดเรียนรู้เร็ว มีทักษะดีแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และมีบุคลิกน่าเกรงขามน่าเชื่อถือจิตใจเที่ยงธรรมเป็นคนชอบใช้เหตุใช้ผลเป็นคนเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม พูดจามีเหตุมีผล มีหลักการเป็นที่ปรึกษาที่ดีแก้ปัญหาต่างๆได้ดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีความสนใจในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ต่างๆหรืออาจจะเป็นการศึกษาต่อเป็นคนมีเหตุมีผลไม่วู่วามทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจจึงอาจทำให้ช้านิดหนึ่ง ข้อเสียเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองดูเหมือนจะดื้อเปลี่ยนแปลงยากหัวโบราณสันโดษยุติธรรมสุดโต่งเพราะเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าจะพิสูจน์ให้เป็นที่พอใจ ต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้ายหมายเลขหก เป็นคนน่ารักมีเสน่ห์อารมณ์ดีรักสวยรักงามใครเห็นก็อยากเข้าใกล้มีศิลปะมีความสุนทรีรสนิยมดี ความรักเด่นทันสมัยเป็นคนเจ้าสำราญมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมาก ครางสังคมราตรีชอบเที่ยว ปาร์ตี้สังสรรค์เสียงเพลงเสียงดนตรี เป็นคนพร้อมให้ความรักกับผู้อื่นได้ทุกเมื่อเป็นแม่พระพ่อพระตัวจริงนี้เลย กิจกรรมความสนุกสนานรื่นเริงทั้งใช้เงินเก่งและขี้เหนียวได้ด้วยในคนเดียวกัน ข้อเสียติดหรูฟุ่มเฟือยมีเงินเมื่อไรเก็บไม่ค่อยอยู่ใช้เงินเก่งไม่เหลือเก็บ พร้อมสร้างความสุขให้ตนเองชอบความสบายไม่ค่อยอดทนสู้กับความยากลำบากเท่าไหร่นัก ต่อไปคือโทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้ายหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด เป็นคนมีมานะถึกทนอดทนสูงมีความรับผิดชอบสูงสามารถทนกับความกดดันทนต่อความเหน็ดเหนื่อย หรือทนต่อความยากลำบากได้ดีชอบวางแผนหรือคิดมากบ่อยๆจนเป็นทุกข์ชีวิตมักเจออุปสรรค ทำงานก็เหนื่อยกว่าคนอื่นและเครียดวิตกกังวลตลอดเวลาจริงจังกับชีวิตอยู่เสมอ มีระเบียบวินัยเคร่งครัด หนักเอาเบาสู้ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ ไม่ชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อดออมได้ดี ชอบนำเงินไปลงทุน หรือเปลี่ยนเงินเป็นทรัพย์สินได้มากกว่า ข้อเสีย วิตกกังวล เครียด ต้องระวังเรื่องความโกรธ ต่อไปคือ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลขแปด เป็นคนมีวาสนา หาเงินเก่ง ฉลาดทันคน จอมแผนการ รักเพื่อน ชอบเข้าสังคม ปรับตัวได้ทุกระดับ ใจกว้าง มีน้ำใจ ใจป่า กล้าได้กล้าเสีย ใจถึง กล้าเสี่ยง นักเลงนิดนิด คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ต้องการ มากกว่าวิธีการว่าจะถูกต้องหรือไม่ มีชั้นเชิง เล่ห์เหลี่ยมเยอะ ซิกแซกเก่ง รู้หลบ เป็นหลีก ทันคนอื่น เชื่อมั่นตัวเองสูง ข้อเสียคือ อารมณ์ร้อน หรือลุ่มหลงมัวเมา สิ่งรอบตัวได้ง่าย กิเลสตัณหาต่างๆ เงินรัว หูเบา หลงตัวเอง เชื่อคำคนง่าย ยิ่งคำพูดหวานๆ ยิ่งหลง เก็บเงินได้ยาก มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เป็นนักรัก คารมคมคาย บุคลิกดูเป็นเสือ เจ้าชู้แบบเงียบๆ ไม่ยอมรับความจริง หลงตัวเอง มักเกี่ยวข้องกับธุรกิจนอกกฎเกณฑ์ต่างๆ รายได้ไหลเข้ามามาก เป็นก้อนใหญ่ แต่ก็มักจะออกมาก หรือรั่วไหลมาก เพราะเป็นคนใจป่า กล้าได้กล้าเสีย ต่อไปคือ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า เป็นเลขมงคล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้แคล้วคลาด ได้ความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์ มีวาสนาบารมี เคราะห์ภัยแคล้วคลาดปลอดภัยได้ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุ้มครอง มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง ความคิดสร้างสรรค์ดี เป็นคนมักมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ดี ชอบความสงบ มากกว่าความวุ่นวาย ชอบทำตัวเหมือนคนโบราณ เป็นผู้ใหญ่เกินอายุ มักเดินทางบ่อย หรือชีวิตอยู่ไม่ค่อยติดที มักเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างประเทศ ทั้งเรื่องการงาน หรือความรัก มักได้คนรัก เป็นคนต่างแดน หรือต่างชาติ เป็นคนที่มีพระธรรมในใจ สุขภาพไม่ต้องเป็นห่วง เป็นคนมีไหวพริบ หนักแน่นแน่วแน่ และยังเด่นเรื่องจิตสัมผัส สิ่งที่มองไม่เห็น หรือเป็นคนมีเซนส์ที่แม่นยำ ข้อเสียเป็นคนช่างคิด ใช้ความคิดนาน อาจล่าช้าไปสักนิด นั่นเองค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องบางเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่คือความรู้สาระดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ